ขึ้นกลางไปสองคนพอ ด่านนี้พี่เพิ่งไปเป็นเซียนไปเมื่อกี้นี่
เอา ตะกี้มันยังไม่เริ่มเหรอวะ
ตามนั้นนะตามนั้น
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
เดี๋ยวดูไอ้เดี๋ยวระเบิดแล้วกูเกลียดปืนมาก
ไปบน
แห่เอมันแห่เอมัน
ไปทางนู้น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  มันแห่ไปเอเพื่อน
โอ้ตายเลยว่ะ
ระเบิดแล้ว
ไอ้คอต้าปืนแม่งโคตรแรงเลยสัตว์
ตาตายตาตาย
อะไรอะไฮโซ
โอ้ปืนแม่งโคตรแรงเลย
ตาย
อุ้ยมอส
ขวาเจอ สวย
สวยสวยไหมเย่ติน แก้ระเบิดทันอยู่
แก้ทัน
มันเจ็บแล้วตัวที่แม็กยิงเมื่อกี้ พี่ถอยไปเยอะมาก
ภารกิจสำเร็จเรากู้ระเบิดไว้ได้
ไม่
สวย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 
เล่นอาศัยเหลี่ยมเอาเล่นอาศัยเหลี่ยมเอาถ้าเจอเอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ปืนแรง
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
เป็นกระตุก
ยัดระเบิดแล้ว
แฟนนะแฟนนะ เฮ้ยหลัง
ระเบิด
เฮ้ยไปแล้วไอ้
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โหลดกระสุน
ทางพี่ตายอ่ะคอต้าทางพี่ตาย
ศัตรูจู่โจม
ตาตาย
ผ่านไปหนึ่ง
เดี๋ยวโซเดย์เว้ย
โหลดกระสุน
ไอ้มอสคุมตรงนั้นไว้มอส
มอสตายแล้ว
ไอ้แม็กคุมไว้
ภารกิจสำเร็จ
สวย
ทั้งหมดถูกสังหาร
แม็กโคตรหล่อเลยสัตว์
หูไปละหูไปละ
แห่กลางนะขึ้นกลางหมดเลย
ไอ้ แม็กเหมือนเก็บเหมือนเก็บซากอ่ะไอ้
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ไปล่างก็ได้ไปกลาง
ยัดระเบิดแล้ว
แฟนนะแฟนนะพี่ตั้มแฟนนะ
วางระเบิดไปแล้ว
ตายตายพี่ตั้ม
โหลดกระสุน
สายมาตัวหนึ่ง
โหลดกระสุน ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ไม้ออกเฉย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ถามดิเฮ้ยถามดิอะไรอ่ะ
พบการเคลื่อนไหวของ
ใครออกอ่ะ
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
อาปาเช่
วางระเบิดไปแล้ว
แฟนกลางนะ ตาย
สวยเว้น
จบเดโก้คอต้าตาย
บุกโมง แล้วตัวนั้นไหลตัวเด
โหลดกระสุน
เจอ เจอนะ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ตายพก นะ
ถามดิไก่อะวะเนี่ยเล่นกับไก่อยู่ปะวะเฮ้ยโหล
ไก่อะ
ถามมาดิ พิมพ์ถามดิ
ไปไหนแห่กลางแห่กลางแห่กลาง
ตบไก่
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
แห่กลางเอา
วางระเบิดไปแล้ว
แฟดกลางนะแฟดกลาง
เฮ้ยบีบีบีมาบีมาบีมาบี
ติด
เออ
บีเยอะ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 บีหมดบีหมดบีหมด
ตาย
ปะทะศัตรู
โหเฮียตายว่ะ
ยัดระเบิดแล้ว
หลวงหลังนี่ตัวนึง
ระเบิดแล้ว
ใช่หรอมันอยู่
หลังกล้องตัวนึงหลังกล้องตัวนึงสวย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สวยพี่ตั้ม
ไก่อะโอ้โห
ดากูน้อไปสัตว์เกลียดมากเลยอ่ะปืนเนี้ย
พี่เบนซ์ต้องซื้อไอเทมโคเวอร์มันจะ
บีนะบี
พบการเคลื่อนไหวของ
แล้ว
บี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 
ศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
พี่เบนซ์แฟดแฟดดิแฟดแฟดแฟด
แฟดกลาง
ไปแม็ก
บีนะบีบีอยู่บีหมดเลยอยู่บีหมดเลย
ยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
ระวัง
ซ้ายมีแม็กซ้ายมี
จะได้ไม่ฟังเสียง
เฮ้ยไอ้บีมาบีมา
โอ้ไม่ได้ว่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โหบีสามตัวบีสามตัว
ตายแม็กตายตายตาย
บีสองบีเหลือสองบีเหลือสองอยู่ในบีหมดเลยอยู่ในบีหมดเลย อยู่ในโมหมดเลยขวาเจอขวาเจอแล้ว ขวาเจอขวาขวาเจอเลยเอาออกไปไหนวะ
อุ้ยระเบิดระเบิด
โหลดกระสุน วางระเบิดไปแล้ว
หน้าแล้วน้องหน้า
สวย
พี่มอสล็อกซ้ายไว้พี่มอสล็อกซ้ายไว้พี่ตั้มโดดขวาไป เจ็บแล้วเจ็บแล้วซ้ายซ้ายมีซ้ายเดียว
ตาย
พวกเราถูกกำจัดแล้ว
โอ้โห
โทษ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 
ปฏิบัติการล้มเหลว
เอาใหม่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 
ไม่เห็นมันโทษโทษโทษ
โหไม่อยากให้แม่งไข่แตกจะได้ไม่มีคำพูดไอ้เหี้ย
โทษโทษ
ไป
พบการ
โทษไม่เห็น
กลางก็ได้
เคลื่อนไหว
ไม่เห็นมัน
จบเลยกลาง
ของศัตรู
ไม่เห็น
แม่งเลย
วางกำลังป้องกันการวางระเบิด
กลางแม่งเลยจบเลย
วางระเบิดไปแล้ว
พี่เบนซ์แฟดกลาง
วางระเบิดไปแล้ว ยัดระเบิดแล้ว
แห่บีมันแห่บีมันแห่บี
แฟดกลางยัง
แต่แล้ว
ไอ้คอตาตายคอตาตาย
มอสมากับพี่มอสมอสมากับพี่
ตายตายตายสามมันเกินนะเลยสามพี่เป็นแทงมาที
แทงไล่เลือดเหลือสี่
เหลือสี่ที่ไหนหรือครึ่งหลอดถูก
สวยพี่ตั้ม
อะไรอะไก่อะเรียกยิงไม่ลดเลยอะ
โหหมอพี่ตาย
ตายตาย
ซ้าย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
อ้าวเฮ้ยอ้าวโดนเกมหมด อ๋อเดี๋ยวนะ เจ๊เต้พี่ตามโหดว่ะ
มาที่เดิมนะบีนะบีนะ
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
บีบี บีบีบี แฟดแล้ว
ยัดระเบิดแล้ว
มากลาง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 มันมากลาง
ปะทะ หายไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
มันขึ้นเอมันขึ้นเอมันขึ้นเอเชื่อผมดิ
หลังเข้า
สวยพี่ตั้ม
มันลงอุโมงค์ไปแล้วหลังเข้าหลังเข้า
ไปดิไปเอดิไปเอดิ
มันลงอุโมงค์มาลงอุโมงค์ไปแล้วอุโมงค์หลังเข้า
โอ้โห
ตายพี่ตั้มตาย
สวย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 เดี๋ยวไอ้โจเด
อยู่ไหนเหลือตัวเดนี่
บนมั้งบนน่าจะเออะเอระวังระวังช่วงเออะ เอ๊ะเบนซ์มันเนียนวางเปล่าวะ
ไม่วางดูล่างไว้ดูล่างไว้อยู่บน
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โซเดตายโซเดตาย โซเดตายโซเดตาย
ไก่อะ <laughs> บอกแล้วเกมนี้
ลาวไอ้สัตว์ลาว
กลางนะขอกลางขอกลางขอกลางเบนซ์
ยิงไก่ไอ้
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด วางระเบิดไปแล้ว
แฟดแล้วแฟดกลางแล้วแฟดกลางแฟดกลางแล้ว
ยัดระเบิดแล้ว ยัดระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยทนายล็อกอยู่ทนายล็อกอยู่ทนายล็อกอยู่
ยัดระเบิดแล้ว
ไปไป
ระวังระเบิด
เฮ้ยเย็นแม่โดนระเบิดเฮ้ยขวาเจอขวาเจอตัวนึงฐานมันขวาเจอฐานมัน
เดี๋ยวมอดเข้าโมงนะ
แม็กไปกลางดิแม็ก แม็กไปกลาง
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน ปะทะโหลดกระสุน
ขวาเจอขวาเจอใต้โมงตัวหนึ่งขวาเจอแม็กขวาขวา ขวาในโมงตัวหนึ่งขวาในโมงตัวหนึ่ง
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ตายเพื่อน ในโมง
แก้เลยแก้ดิเอ้ย
นี่แม็กนี่แม็กอยู่นี่
แก้สวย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 หมดหมดหมด
เลยแก้เลยแก้เลย
สวยไหมแม็กแก้เลยไหม
อย่าไปลีลา จบ
ภารกิจสำเร็จเรากู้ระเบิดไว้ได้
รอ รอเรียบร้อย
เรา เดี๋ยวเราขอบุกมั่งนะบอกมันนะขอบุกมั่ง
คนลาวไรชา
บุกนะบุกเอนะเอเด้อเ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 อง่ายสุดละ
ไปไป
ไปซ้ายคนหนึ่ง
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก ยัดระเบิดแล้ว
แฟดดิแฟดแฟด
ไปแล้ว
สวยเว้ย
ไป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 วางบนแม็กไปวางแม็ก
พวกเราถูกโจมตี
วางบนเลย
มีบนหัวบนหัว
วางบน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  ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมอสมอสมอสถอยมา
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่เอ
พี่ซาวางตาย
แม็กล็อกมุมซ้ายพี่เว้นไม่ต้องโผล่
ตายตายตาย
แม็กมาบอกพี่นะแม็ก
โอ้คอนเนอร์เกือบตาย
อุ้ยเหี้ยสองตัวเพื่อนตรงนั้นนะพี่ตั้มสองตัวเลย
พี่มาช่วยพี่ตั้ม
สวยพี่ตั้ม ตัวเด็ก
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ตายปะเอ้ย
ไม่ตายว่ะ
นิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้วจะตายแล้ว
โอ้ตายว่ะ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
สวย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 
สวยสวยสวยแล้วทำดีแล้ว
จบแล้วเกมนี้
มาวินครับวิน ยาวๆ
B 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 B
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูก
ไปไปไป
ไอ้แม็กแม็กกลางแม็ก
ค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
แฟดกลางแล้ว
เดี๋ยวมาไปพี่ตั้มไป
แม็กพี่แฟดกลางแล้วแม็กระวัง
วางระเบิดไปแล้วศัตรูปะทะพวกเราดับไปแล้ว
อุ้ยคอใต้กลาง
ยับพวกเราดับแล้ว
ตั้ง
โหยิงแม่งไม่ตายเฮีย
ตาย พี่ตั้ม
อย่าวางอย่าวางอย่าวางยกเอยกเอยกเอเลยพี่เชื่อแม็กดิ เอ้ยพี่ตั้มซ้ายมีเอ้ยพี่มอสซ้ายมี
เห็นแล้วพี่ได้ยินแล้ว
ซ้ายวิ่งซ้ายวิ่ง
พี่ได้ยินแล้ว
ขวาก็มาพี่มอสระวัง สวย
สวย
ตาย
วางได้วางได้ตอนนี้วางได้เอ้ยระวังนะพี่
พี่ตามวางคนหนึ่งพี่ตามวางคนหนึ่ง
พี่ตั้มวางพี่เดี๋ยวมอสดูให้ มาแล้วมาทางมอสมาทางมอส หลัง
เฮ้ยอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์พี่ตั้มอุโมงค์
วางระเบิดเรียบร้อย
สวย
ตรึงกำลังในพื้นที่บี
ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไปขึ้นก่อนไปขึ้นก่อนพี่
ยัดระเบิดแล้ว
พี่ตั้มไม่ระเบิดพี่ตั้มเยอะจังวะ
อะ พี่ตั้มมันจะเป็น
ตาย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
วินครับจบยาวๆ